ำสี่ภาคที่พัทยาก็ไม่ไกลนะครับ ทีนี้มาดูมุมเรื่องของศักยภาพของงานสหกรณ์ในแง่ของการบริหารงานที่ถูกต้องนะครับ ติดตามจากรายงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
ขับเคลื่อนค่านิยมกรมส่งเสริมสหกรณ์ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนารูปแบบและวิธีการทำงานที่สามารถสนองตอบการให้บริการแก่ผู้รับบริการ เพื่อให้การบริการที่มีคุณภาพ มีความรวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ ทันต่อการนำไปใช้ประโยชน์ ส่งผลดีต่อการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งในปี 2556 กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้ค้นหาหน่วยงานต้นแบบค่านิยมกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติแก่หน่วยงานอื่น เป็นการกระตุ้นให้บุคลากรปฏิบัติตามค่านิยมกันอย่างแพร่หลาย จนเป็นวัฒนธรรมอันพึงประสงค์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปในที่สุด ตามคุณลักษณะขององค์การที่มีขีดสมรรถนะสูงทำงานได้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ได้นำค่านิยมกรมส่งเสริมสหกรณ์มาใช้ในการดำเนินงานจนประสบความสำเร็จ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือปี 56 นะครับ ก็สหกรณ์จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นนะครับ กลุ่มก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีทุนดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ ธุรกิจนี่ก็จะเพิ่มขึ้น 100% เลย
การปรับปรุงเว็บไซต์สำนักงานให้มีข้อมูลที่ทันสมัย สร้างระบบสารสนเทศแก่ผู้ปฏิบัติ เพื่อตอบสนองความต้องการของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์และผู้รับบริการ โดยนำระบบ Cooperative Promotion System หรือ CPS มาเป็นเครื่องมือในการทำงานให้เจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งเป็นระบบแห่งการช่วยเหลือ เกื้อกูล พึ่งพาตนเอง สร้างสังคมให้เข้มแข็ง ภายใต้ทิศทาง เครือข่ายเข้มข้นสหกรณ์เข้มแข็ง โดยเน้นยึดหลักการวิธีการสหกรณ์บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เมื่อเกิดกรณีข้อบกพร่องปุ๊บเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมหนึ่งจะต้องทำอะไร1 2 3 4 5นะฮะเขาจะแก้ไขสถานการณ์ได้ทัน ซึ่งในระบบตัวนี้เนี่ยจากตัวเลขนะครับของกลุ่มจัดตั้งเนี่ยก็ปรากฏว่า ตัวเลขของข้อบกพร่องเนี่ยเริ่มลดลงครับแล้วก็สหกรณ์มีมาตรฐานสูงขึ้นผ่านเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ในตัวเลขมวลรวมเนี่ยก็คือในเรื่องของปริมาณธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะเพิ่มปริมาณธุรกิจได้เกือบ 100%
ระบบการส่งเสริมสหกรณ์นั้น ถือเป็นการยกระดับการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทุกฝ่ายจะต้องมีการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ การปฏิบัติงานทุกครั้งต้องมีแผนดำเนินงานชัดเจน ในการดำเนินงานก็ต้องมีกรอบชัดเจน ว่าในแต่ละสัปดาห์จะต้องดำเนินการที่ไหนเรื่องอะไรบ้าง ต้องมีแผนการดำเนินงานทุกครั้งอย่างเป็นขั้นตอน โดยผู้ปฏิบัติงานก็ต้องมีการพัฒนาตนเองควบคู่ไปด้วย ริเริ่มสร้างสรรค์ มุ่งมั่นฟันฝ่า พัฒนาสหกรณ์